Day one คืออะไรนะคุณ
กลับมา วันแรกวันแรก
กลับมาคุยกัน วันแรก
วันแรก วันนี้วันที่สอง แลกด้วยอะไรรู้ไหม แลกด้วยการ ไม่กินเหล้าสองปีอ่ะ
เฮ้ย เนยอย่าร้องเลย
รู้แปลว่าแปลว่าคุณไม่ชอบตอนผมกินเหล้าเหรอ
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
อ๋อ
แล้วคุณชอบไหมล่ะ ตอนเรากินเหล้าน่ะ
โห โคตรเกลียดเลย <laughs> มันกินแบบ กินยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะกินแบบอีโผล่อีกรอบนึงอ่ะ ไปนอนกลับมาตื่นนี่มันจะกินอยู่อ่ะ ทุกคนบ้าอะไรกินเหล้าแบบ
แหม่ไม่รู้ตัวเอง
อ่าน่ะเริ่มขึ้นเสียงละ เอ้ยไม่ได้ที
ก็ประมาณนั้น ประมาณนั้น
เราก็ตกลงกันว่าเราก็จะไม่ไม่กูมึงเออ
เปิดเลยไหม
ไม่ปกติแล้วก็ไม่คุยหรอก ปกติก็ไม่พูดไม่พอ ปกติก็พูดกันพอนะ
อ่าก็จะไม่กูมึงเพราะว่าเรามีลูกเต้าแล้ว ด้วย แล้วก็
แต่ลูกมันเลียนแบบจริงแล้วน้อง เพื่อเรียกคนนึงตัวเองตัวเองเด็กเด็กมันก็เรียกตัวเองตัวเอง
เราก็เลยพยายามที่แบบ
อีกหนึ่งนาทีไหมจ๊ะ
พยายามเปลี่ยนกันก็เปลี่ยนแหละ
สถานะก็ค่อยๆปรับกันอยู่นี่แหละค่ะทุกคนใจเย็นๆนะ
นะก็เป็น
สถานะกำลังใช้งาน
อืม
สถานะกำลังใช้งานอยู่ ถ้าลองใจเย็นๆ เพิ่ง day one เอง เอ้ยวันนี้วัน day two เพิ่ง day two เอง
เอานับด้วยเหรอ